สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 8 นะครับผม สำหรับวันที่ 8 แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ 1 กับ 4 สำหรับแนวทางนะครับผมมา 81 ในรอบเฉพาะกิจ สำหรับในรอบปกตินะครับผมมาสายเบิ้ลนะครับผม 22 แล้วก็รอบ VIP 8448 สายวิ่งสายรูดนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 9 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม จะอยู่ที่ 1 กับ 3 1 มี 1 2 1 4 1 5 1 6 และก็ 1 7 สำหรับ 3 นะครับผมมี 3 2 3 4 3 5 3 6 และก็ 3 7 สำหรับตัวกันนะครับผมเป็น 6 4 สำหรับสายเบิ้ลนะครับผมมี 1 1 3 3 4 4 5 5 และก็ 8 8 สำหรับ 3 ตัว 612 317 034 และก็ 235 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ